สวัสดีครับผู้สุไลเซอร์วันนี้เรามาอยู่ในอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยมาต่อกัน ใน map อะไรนะ Park Out of World นะครับเรามีบัตรใน map นี้อีกแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็น หรือว่า ชื่อจริงๆก็คือกระโดดเถบไม่ได้ ซีซั่น2นั่นเองนะครับ EP สุดท้ายแล้ว ว้าว เอ้ยผมว่าน่าจะเป็น EP 2 เพราะว่าอีกไกลเพราะว่าก่อนเราจะผ่านไปถึงด้านนู้นได้ ก็ <coughs> ไม่สบายนิดหน่อยครับ คอแหบ ไอเสียงแหบ วันนี้ก็ จริงๆก็จะไม่ว่าจริงๆก็ไม่ว่างแหละครับวันนี้ ก็คือว่าจริงๆอ่ะเขาวันนี้เขาพาไปค่าย ของโบสถ์เขาชวนผมไป ใช่ป่ะล่ะผมบอกว่าไป เขาไม่รอ นั่นแหละผมก็เลยมาอยู่แค่อย่างเงี้ยแหละฮะ เขาไม่รอผมอะ เอื้อเจือ ไปนะ เดี๋ยวเราจะผ่านไปให้ได้นะครับ คลิปนี้ไม่แน่ก็อาจจะจบเร็วๆหน่อยเพราะว่า ว้าว ผมรีบไปไหนก็ไม่รู้ ไม่จบแล้วเหรอครับ โอเค โอ้ ไม่น่าวิ่งเลย ว่าตายดีกว่าเงี้ย โดดไปแล้ว เจอโอ้ย เอ้ยโอ้ย จ้าอาจารย์ อาจารย์เฮ้ย จ้าเฮ้ยเอ้า ไม่น่ากระโดดข้ามฟากเลย แล้วก็ไม่วิ่งก่อนจะเป็น อะไรที่เรา เราวิ่งยังไม่ได้ ตายตลอดเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เล่นไมน์คราฟนาน ช่วงนี้รู้สึกว่าจะรอดู ฮอร์โมนแล้วก็ไปเรียนด้วย ซึ่งวันนี้ก็ หรือเมื่อวาน วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้สิครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด ใช่บอกว่าวะ น่าจะใช่เลย วันนี้วันศุกร์วันหยุดวัน ทางพุทธว้ายวันทางพระพุทธศาสนานะครับแต่ผมลืมนะวันอะไร แต่ เดี๋ยวผมขอ ตัดตอนผมไปอยู่เลเวล2เอ๊ะ เลเวล2โอเคครับขอตัดนิดหน่อยครับ ขอตัดนิดเดียว โอเคครับเรามาต่อกันดีกว่า อุ๊ยอ้าวตัดยังไม่ทันไร โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย ตัดยังไม่ถึง1วิเลย โอเค ขอตัดสคริปต์แป๊บเดียว โอเคครับมาต่อกันอีกทีแล้ว จ้าปะจ้า ก็คือแบบนี้จะไม่มีจุด save เหมือนปกติมันจะมีเตียงใช่ไหมครับ ปกติมันจะมีเตียง พวกแบบกระโดดอย่างเงี้ยมันจะมีเตียง ส่วนมากในคอมมันจะเป็นให้ checkpoint แต่ว่าในนี้จะเป็นเตียงให้ แต่ dropper ก็มีครับ อ๋อเออใช่ลืมเลย ถ้าใครอยากให้ผมเล่น dropper ก็ บอกด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ้าอยากเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ลองไปหาโลนเอามาให้เล่นมาเล่นให้ดู กันนะครับ โอเค คือยาเฮย ยาเฮย ยาว้าว ว้ายโอ้ยเดี๋ยวผมตัดไปตรงนู้นโอเคครับเรามาต่อกันอีกทีนะครับเมื่อกี้ตัดนิดหน่อยว้าย โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ย ขอตัดวิดีโอจะขึ้นไป รู้สึกว่าคลิปนี้จะตัดบ่อยมาก โฮสสกาย เลเวล1โอ้เดี๋ยวผมขอทำอะไรก่อนนะครับ อยู่ในนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวขี้เกียจนะขอเสกเตียงมาเลยแล้วกัน ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมโกงนิดหน่อยเพราะว่า ขี้เกียจกระโดดและไม่ไหว เยอะเกินไปแอดมาเลยโอเค อุ้ย เดียวเองอ่ะนะลืนะ บอกว่าจะเป็น ปรับเป็น day night ตื่น เป็นตอนเช้าโอเคครับ แค่นี้เราตกก็ Skyblock นะครับคราวนี้ เรามาอยู่กันในด่าน SKY หรือ Skyblock Skyblock Sky 2เราจะไม่พักตรง Sky 2ครับ เราไปพักตรงนู้นข้างหน้าเราครับ โอเคเราจะทอดไปทางหน้าเดี๋ยว ข้างหน้าผมขอ โอเค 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 โอเคครับไหน เป็นดี เฮ้ย อ๋อ no <laughs> ตายเลย เอออุ้ยได้ตรงนั้นสุดท้ายตรงนู้น เอา โอ้ ฮ่า โอเค โอเคนะครับก็ ผมขอ จบคลิป ในวันนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจบคลิปในการอ่านหน่อย เบ บ๊ายบายครับ